สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาเช็คไฟเครื่องยนต์โชว์ครับผมนะไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ ของรถ โตโยต้า ยาริส นะครับผมปี 2014 เครื่อง 1,200 มี2โค้ดครับผม
ฮะ
มี2โค้ด เราขอไปหา Toyota Catalyst System Effix อะไรเนี่ย Efficiency C Below Tre อะไร Threshold Bank 1แปลว่าอะไรนะ The file code is not found in the database สรุปแล้วมีโค้ดอยู่1โค้ดคือ Catalytic System นะครับผม Catalytic System ต้องไปดูอะไรมั่งนะครับผม เดี๋ยวเราลบไป โอเค แต่ว่า คันนี้เคยมาสแกนรอบก่อนนะ เคยมาสแกนรอบก่อนไฟโชว์นี่แหละ แต่เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ดับนะครับผมก็รอบก่อนนี้จะเป็น เซนเซอร์ O2 นะเซนเซอร์ O2 นี่รอบนี้จะเป็น catalytic ดังนั้น โอกาสเป็นไปได้ว่า ตัว cat ละลายหรือว่าทะลุนะครับผมเดี๋ยว อันนี้ต้อง รอตรวจเช็คตรวจซ่อมอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยว ถ้าได้ซ่อมวันไหนเดี๋ยวมาลงให้น้องๆได้ดูกันนะผมว่าปัญหาตัวนี้มันเป็นที่อะไรนะครับผมเรามาสตาร์ทดูนะครับผม เอากล้องมา สตาร์ท ดับไปครับผมก็เดี๋ยวเรา ดับสตาร์ทใหม่นะ สตาร์ท ได้อยู่ ก็ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกครับผม ตอนนี้ลบออกมันก็ได้อยู่แต่เรา ได้รู้แล้วว่าโค้ดมัน รอบแรกเป็นออกซิเจนเซนเซอร์รอบ2เป็น catalytic นะผมเราก็จะได้มาวิเคราะห์กันนะ มา บอก cat กับออกซิเจนเซนเซอร์แหละผม
หมายความว่า
ยาน cat มันทะลุ
แคททะลุคืออะไรอ่ะ
cat กล้องไอเสียอยู่ทางหน้าไหม cat ท่อไอเสีย
มันเกี่ยวกับอะไร